เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามยถากรรม ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็เพราะมีกรรมในอดีตผลักดันมา ให้คนเราเกิดมาต่างกัน มีความรวยมีความจนชั่วคราว มีความทุกข์ยากมีความลำบากกันก็เพียงชั่วคราว สัตว์โลกทั้งหลายมีจำนวน มากมาย คนปุถุชนธรรมดาไม่สามารถที่จะนับถ้วนได้ บางชนิดก็อยู่ในน้ำบางชนิด ก็อยู่บนอากาศ บางชนิดก็อยู่ในหลุม บางชนิดก็มีเท้ามากเกินไป บางชนิดก็มีแค่ปากเป็นอาวุธบางชนิดก็มีงาเป็นอาวุธ ผู้ที่เกิดมาเป็นคนถือว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุด กว่าเราจะได้พ้น